โอ้โห ว้าว สวยมาก บ่าวซาตีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
สบายดี
พาทุกคนเที่ยวนะครับ หลังจากคลิปก่อนเนี่ยก็พาทุกคนเที่ยววัด มหาธาตุนะครับ แล้วก็วัดราชบูรณะนะครับ และคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น EP 2 นะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านปางช้างอยุธยานะหมู่บ้านช้างอ้ยุธยานะทุกคน
โอ ช้าง
ดูช้างเยอะมากและตัวใหญ่มากทุกคน
โอ้โห ว้าว
Amazing มากนะครับบริการนักท่องเที่ยวทุกคน ว้าวนะครับถ้าใครอยากจะนั่งช้างชมแบบความสวยงามของ
อุ้ยทุกคนช้างหลายโตแท้ โอ้โห
เมืองเก่าอยุธยานะก็สามารถที่จะมา
ป๊า
ขึ้นตรงนี้ได้นะครับ
ด
ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่อแถวขึ้น
โอ้หลายแฮง
นะครับเยอะมากคนเยอะมาก แล้วก็ช้างตัวใหญ่จริง ๆ ทุกคน
โอ้โห
ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับไปดูวัดศรีสันเพชรนะทุกคน
โอ้ยอยากไปลองขี่เด้เนาะ
แล้วก็ออกจากวัดศรีสันเพชรเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะไปไหนต่อนะทุกคน โอ้โห คือแบบ มา อยุธยาตอนนี้เนี่ยช่วงนี้นะคึกคืนมากคึกคักมากทุกคนไป let's go ตรงนี้คือศาลหลักเมืองของพระนครศรีอยุธยานะครับ ผู้คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ดู ว้าว
โอ้ช้างเนี่ยแบบย่าง แบบข้างถนนเลยนะทุกคน
โอ้โห เชือกใหญ่มาก
โอ้โห มีแบบทางให้ช้างย่างทุกคน
ว้าว
ว้าว
ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปวัดศรีสันเพชรนะทุกคน
Amazing Thailand ว้าว โอ้โห
สวยงามอลังการ นะครับ ตัวใหญ่มาก
ว้าวช้างไทยทุกคน โอ้สุดยอด โอ้บ่าวซาตีแบบขี่จักรยานแบบเลาะเลยทุกคนเบิ่งถนนเพิ่นแม่งามแฮง บรรยากาศดี นี่เนาะมีบ่อนจอดอันรถถีบหรือว่าจักรยาน แล้วก็ล็อก นี่ลุยบ่าวซาตีสุดยอดเลย
และตอนนี้นะครับผมก็ มาถึงวัดศรีสันเพชรนะทุกคน ด้านหน้าผมก็คือจะเป็นวิหาร นะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู
สาวอนบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
นี่ คือคนก็เยอะเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือวิหาร พระมงคลบพิตรนะทุกคน คนก็จะเยอะมาก ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูความสวยงามของวัดศรีสันเพชรนะทุกคน บอกเลยว่าสวยจึ้งอลังการมาก นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมาไม่ขาดเลยนะ เอาจริงๆสำหรับวัดศรีสันเพชรนะคร่าวๆนะทุกคนสร้างขึ้นเมื่อราวปีพ.ศ. 2035 นะ โดย สมเด็จ พระรามาธิบดีที่2นะทุกคน ไป
เมืองไทยนี่ต้องยอมรับเลยนักท่องเที่ยวบ่ขาดอีหลี เนาะ สุดยอดอีหลีแล้วก็เมืองน่าเที่ยว
ว้าว และด้านในนะทุกคนก็จะมีบริการแบบร่มด้วยนะโอ้โหสวยมาก
โอ้โหสวยมาก
โอ้โห ทุกคนสวยจริงอะ
ว้าว
โอ้โห
ป๊าด
Amazing เลยนะทุกคนเอาจริงๆ
ป๊าดทุกคน
ว้าว
สวยมากขนลุกเลย
งามแฮง
อุ้ยทุกคนขนลุกแท้
สวยงาม สุดๆและนี่นะทุกคนคือความแบบยิ่งใหญ่อลังการของวัด
ขนลุก <gasps> สวย
ศรีสันเพชรนะทุกคน ว้าว
อือหือ
ดูด้านหลังผมนะคือแบบ Amazing มากอะ
ว้าว วิวสวยมาก บรรยากาศดีแฮง
สุด Amazing ของจริง
ว้าวไทยแลนด์
เอาจริงนะอยากจะให้ทุกคนมาเห็นที่นี่มากอะสวยงามอลังการจริงนะ
สวย
ทุกๆวัดในพระนครศรีอยุธยาเนี่ยผมว่ามีความเก่าแก่แล้วก็มีความแบบสำคัญมากเลยนะและที่สำคัญเนี่ย
โอ้โห
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเดินแบบไม่ขาดเลยทุกคนและนี่คือแบบบริเวณด้านในนะ
เหมือนมีมนต์ขลัง
ก็คือจะมีต้นพุทราเยอะมาก
โอ้โห ร่มเย็น
นะครับ ต้นพุทราเยอะมากนะทุกคนแล้วก็ดูเจดีย์ เจดีย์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 ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เจดีย์องค์ใหญ่ด้วยนะแต่น่าเสียดายที่แบบโดนทำร้ายลงทั้งหมดเลยนะครับ เราโดนแบบเราเห็นแบบเขาเรียกอะไรไอ้ปูนที่เขาแบบฉาบปิดอะ
อ๋อ
โดนกระเทาะออกหมดเลยนะเหลือแค่อิฐแดงอะทุกคนอิฐมอญอิฐแดงนะเหลือแค่นั้นเลย
อืม
นะครับ
อืม
ในสมัยก่อนอาจจะเป็นไปได้ที่แบบอาจจะเคลือบด้วยทองคำหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนดู ฝั่งด้านนี้นะครับ คือ
สวย
สวยงาม Amazing นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคือแบบ เดินเต็มตลอดอะทุกคนดู ผู้คนเยอะขนาดไหนสวยงามขนาดเลยทุกคนคือแบบ
โอ้โห
โหยิ่งใหญ่อลังการทุกคน
ป้า เพิ่นอนุรักษ์ไว้ดีเนาะทุกคน
ดูจุดนี้คือเราจะ ส่องเห็นแบบเจดีย์ทะลุออกมาเลยนะ สวยมาก
อือหือ
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าก็อย่างที่ผมได้พูดไปหลายๆครั้งนะทุกคนคือแบบ ถ้าลองจินตนาการว่า เราแบบ เจดีย์เนี่ยมันหุ้มด้วยแบบทองหรือว่าหุ้มด้วยเป็นแบบสีทองอ่ะมันจะอลังการขนาดไหนนะทุกคนผมขออภัยนะบางคำอาจจะใช้คำพูดที่แบบมันไม่เหมาะสม
อืม
ในวัดวาอารามแบบนี้นะผมต้องขออภัยทุกคนนะครับ โอ้ คือมันคือความยิ่งใหญ่ในสมัยอดีตอีหลี
กว้างนะทุกคนเนาะ
ทุกคนรู้บ่ว่า
พื้นที่แบบกว้างใหญ่ไพศาลเลย
ที่บ่าวสติย่างเข้ามา ด้านในแบบเนี้ยบ่าวสติรู้สึกแบบว่าขนลุกขนพองไปฟังด้านนี้ก็คือมีแต่แบบเจดีย์
โอ้โห
สมัยก่อนคงจะแบบว่ารุ่งเรืองขนาดเนาะทุกคน บ่าวสติคิดว่า น่าจะแบบ เหลืองทองอร่ามนะ คือแบบสวยงามนะครับ นี่ขนาดว่าเราได้เห็นเศษเสี้ยวหรือว่าซากปรักหักพังที่ยังคงเหลือนะ ยังสวยขนาดนี้แล้วอะ ในสมัยก่อนอะคงจะแบบสวยมากๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าพี่ๆทุกคนชอบแบบมุมกล้องแบบนี้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน เพราะว่าผมจะได้ปรับเปลี่ยนนะ ดูทุกคนด้านหลังผมคือเจดีย์นะครับ สวยงามมาก ผมแปลกใจมากทำไมแบบว่ายอดเจดีย์อะปรักหักพังแบบขาดออกทั้งหมดนะ
กว้างเนาะทุกคนเนาะ
ไม่รู้ตามที่แบบเห็นพี่ๆ FC คอมเมนต์แล้วก็เคยพูดเอาไว้ว่า แบบมันมีแบบทองคำแบบห่อหุ้มเอาไว้ด้วยอะในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เขาแบบมาแบบเผามาอะไรก็คือแบบเขาก็ยึดแล้วก็ลอกเอาทองคำไปหมดเลยนะครับ มันมีภาพสามมิติว่าถ้าเกิดในกรณีแบบไม่ได้ถูกเผาไม่ได้อะไร มันจะเป็นภาพแบบไหนนะ มันมีอยู่นะทุกคน คือเราเห็นแล้วก็แบบ Amazing มากอะ
Amazing จริงทุกคน
ทุกคนดูด้านหลังนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบอารมณ์เป็นเหมือนวิหารนะทุกคน อิฐแดงสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้คือแบบทนมากแล้วก็แบบแข็งแรงมากเลยนะ จนหลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้อะ ไม่รู้กี่ร้อยปี
โอ้โห สวยมาก
ทุกคนดูด้านหลังคือแบบ
โอ้ เป็นเมืองที่แบบสวยอีหลีทุกคน
คือสวยมาก นี่คือฐานเสาแล้วทุกคนเห็นไหม
อ๋อ
ป๊าดโธ่
กว้างใหญ่เนาะ
คือต้องย้อนกลับไปว่าเป็นร้อยๆ ปีที่ผ่านมานะครับ
น่าจะเป็นเมืองใหญ่เลยแหละทุกคนเอ้ย
บรรพบุรุษทำได้ยังไง
ตอนสมัยเก่าเนาะ
คิดดูทุกคน ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่โดนทำร้ายนะ ทุกคนจินตนาการว่านี่คือเสาฐานนะครับ เสาฐานนะ ตรงนี้น่าจะเป็นกำแพงเหมือนข้างในแบบอุโบสถอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนดูฐานนะ ฐานเสาคือฐานเสาแต่ละต้นนี่คือใหญ่มากนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันแบบล้มทำลายได้ยังไง คือแบบเขายิงปืนใหญ่ถล่มเหรอหรือยังไงนะทุกคน ถ้าแรงคนเนี่ยจะไปทำหล่นลงมาได้ยังไงนะ
โอ้โห
ผมงงมาก ตรงนั้นยังพอมองเห็นแบบร่องรอยแบบลวดลายอยู่นะทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม เนี่ยเสาต้นนี้ทุกคน จะยังมองเห็นลวดลายเหมือนคล้ายๆกลีบบัวด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปบริเวณตรงนั้นนะครับ จะได้มองเห็นเจดีย์ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้เห็นแบบความอลังการเหมือนอยู่ด้านหน้านะ ในใจแบบบ่าวสาตีนี่คือคิดแบบว่า โอ้ย คันแบบยังสวยงามอะนะทุกคน เฮาเห็นภาพแบบว่าเจดีย์ที่แบบว่าปัจจุบันนี่แบบว่าตกแต่งด้วยสีทอง ถึงอาจจะบ่แม่นสีทอง หรือว่าถึงอาจจะบ่แม่นแบบว่าทองคำอีหลีก็ซ่างนะ แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสีทองเหลืองอร่ามอะ ทุกคนลองคิดเบิ่งอะนะ ว่ามันจะขนาดใดอะทุกคน
โอ้โห
ทุกคนดูด้านหลังผม
สวยมาก
คือความอลังการของจริงอะ
โอ้โห
โอ้ ขนลุก
ขนาดสาววอนนั่งอยู่นี่ยังขนลุกเลยทุกคน
ขนลุกมาก จริงๆทุกคนผมไม่ได้พูดเล่นนะผมขนลุกมากผมใส่เสื้อแขนยาวตอนนี้เหนือคำบรรยายไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับอยากจะให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคือผมเข้ามาด้านในเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะผมสัมผัสได้ถึงความเจริญรุ่งเรืองในเมื่อก่อนอะ
แม่น
ไม่รู้นะมันมีความรู้สึกอย่างนั้นทุกคนว่าในหัวของเราเนี่ยมันจินตนาการไปแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะ
สมัยก่อนน่าจะจุดนี้น่าจะแบบเจริญแฮง
วิหารหลวงนะครับ
รุ่งเรือง
นี่คือวิหารหลวงนะทุกคนในป้ายบอกนะครับ ทุกคนดูด้านหลังผมนะ
ว้าว สวยมาก
ขันบุถึงสำลายทำได้เด้ทุกคนเอ้ยดูข้างในนะครับอาจจะวิงเวียนหัวหน่อยนะทุกคนถ้าไม่ชอบหรืออะไรยังไงมุมนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคน
โอ้ นี่ไปต่อบ่าวซาตี <laughs> นี่ โอ้โห น่าจะเป็นอันจักรยานให้เช่าเนาะ มาเอากล้องก่อนบ่าวซาตี
และนี่นะทุกคนก็คือวัดพระรามนั่นเองนะครับเมื่อกี้ก็ออกจากวัดศรีสันเพชรแล้วก็จะพาทุกคนเข้าไปดูความสวยงามของวัดพระรามอยู่ด้านในนะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันนะทุกคนเห็นไหมตรงนั้นก็คือวัดศรีสันเพชรนะครับก็คือแบบอยู่ใกล้ๆกันไม่ถึง100
วัดพระราม
เมตรนะประมาณ100 เมตรอะนะครับก็ขี่จักรยานมาแป๊บเดียวก็จะสามารถเข้าไปชมด้านในได้นะครับไป let's go
นี่ส่วนหลาย นักท่องเที่ยวก็ขี่รถถีบรถจักรยานคือกันทุกคน
คือต้องบอกว่าวัดนี้ก็มีความสวยงามมากๆวันนี้คือผมเดินตากแดดแล้วก็ไอ้นี่มากครับทุกคนผมแสบตามากนะแล้วก็ตาสู้แสงไม่ค่อยได้ผมใส่แว่นดีกว่านะครับลืมนะเอาแว่นมาแล้วก็ไม่ได้ใส่นะทุกคนไม่ได้เก๊กไม่ได้อะไรนะตาผมแสบจริงๆอ่ะผมมารู้ตัวอีกทีก็คือตาไม่ดีแล้ว
เข้าใจเลย เข้าใจเลยบ่าวซาตีเนาะ
โอ้
สาวอนก็เป็นคือกันเนาะ
สุดยอด
ว้าว
ความสวยงามทุกคนเอ้ย Amazing ของจริงอ่ะ
สวย มีมนต์เสน่ห์ทุกคน สวยสะอาด
ต้องบอกว่าวัดแต่ละที่ในอยุธยานะครับสวยปังมาก
โอ้โห
โดยเฉพาะเจดีย์นะทุกคนเห็นไหมเจดีย์น่าเสียดายมากแล้วนะแบบตัดแบบครึ่ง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 โดยเฉพาะแบบยอดเจดีย์อ่ะไม่เหลือเลยผมไม่ได้เก๊กไม่ได้แอคอะไรนะเวลาผมหันหน้าไปหาแสงอาทิตย์แล้วผมแสบตามากอ่ะแล้วก็ตาผมแห้งนะรู้สึกว่าตาแบบฝ้ามัวมากอ่ะโดนแดดนะทุกคนนี่คือความสวยงามความอลังการของวัดพระรามนะสวยมากทุกคนคือแบบและที่สำคัญนะครับสถานที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันมี วัดเยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วก็ one day trip นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเที่ยวไม่หมดแน่นอน โดยเฉพาะวัดวาอารามใน
อือฮึ
อยุธยานะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆ วัดชัยวัฒนะวัดชัย
วัดไซ
อะไรนะ วัดชัยวัฒนารามอะไรสักอย่างหนึ่ง
สาวอนน่าจะเคยไปละ
ก็ห่างจากที่นี่ประมาณสัก
วัดไซมงคลวะอีหยังนี่แหละ
4 กิโล อันนั้นก็เป็นไฮไลท์ที่สวยงามเหมือนกัน แล้วก็วัดใหญ่ชัยมงคลผมก็ไม่ได้ไป
แม่นๆวัดใหญ่ไซมงคลสาวอนเคยไปละ
นะครับผมก็จะไปวัด
สวย
มหาธาตุวัดราชบูรณะ วัดศรีสันเพชรแล้วก็วัดตรงนี้นะครับ คือจริงๆเจดีย์ที่ตั้งที่ผมเห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ย
แต่วัดนี้สาวอนยังบ่ได้เคยไปเนาะ
ใหญ่มากแล้วก็อลังการอ่ะคือแบบใหญ่คือใหญ่มากอ่ะ
เห็นแล้วก็แบบโอ้โห อยากไปเห็น
เอาแค่ว่าเจดีย์ตรงนี้นะใหญ่กว่าวัดอรุณอ่ะถ้าใครเคยไปวัดอ้รุณอ่ะใหญ่กว่าวัดอรุณทุกคนเนี่ยดูด้านหลังผม
โอ ป๊า
คือใหญ่กว่าวัดอรุณอ่ะ
วัดอรุณสาวอนก็เคยไปเห็นแล้วใหญ่เนาะงาม
นะครับ
อันนี้ใหญ่กว่าอีก
แต่สิ่งที่ Amazing กว่านั้นก็คือเจดีย์นี่แหละนะครับเจดีย์ค่อนข้างจะเยอะ
โอ้โห อยากไปเดินชมเนาะทุกคนเนาะ
เจดีย์เยอะแล้วก็วางเป็นแถวๆนะ ผมว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาน่าจะเปิดไฟแล้วก็มีไฟที่บ้านบาสติเอิญว่ากระซุ่มไก่อะนะ สุดยอด และพระพุทธรูปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนตัดเศียรทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
ว้าวสุดยอด
นักท่องเที่ยวเพิ่นก็แบบย่างชม
โอ้ น่าเสียดายความรุ่งเรืองในสมัยก่อนเนาะ
นี่เนาะเมืองไทย
ทุกคนจริงๆมันกว้างนะจริงๆผมเดินประมาณนี้แหละนะครับ มันกว้างมากแล้วก็มีผู้คนเดินตลอด
กว้างแฮงเนาะ
นะ ปีก่อนที่ผมมาเดินคนเดียวประมาณสัก5 โมงกว่าๆมันเริ่มมืดแล้วทุกคนรู้สึกเสียวสันหลังมากวาบวาบวาบเลย
อ๋อ <laughs>
ตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เคยไปเห็นที่ไหนที่มีบูรณสถาน หรือว่ามีวัดวาอารามเยอะขนาดนี้แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันขนาดนี้นะทุกคนมีข้อมูลอะไรก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ลงมาด้วยนะครับ
แม่นเนาะ
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนนะทุกคนบอกเลยว่า Amazing สวย
Amazing Thailand ทุกคน นี่คือเมืองไทย
ถ้าใครเคยมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ
โอ้โห
คืออยุธยาเนี่ยมีก็คือเป็นมรดกโลกนะทุกคนนะครับ มีสถานที่ที่ท่องเที่ยวแบบเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้โห
โดยเฉพาะฝั่งด้านนี้ทุกคนจะเห็นเป็นเจดีย์ทุกคนเห็นปะคือแบบดูโดนตัดยอดไปทั้งหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ผมสังเกตนั่นแหละ ก็คือปลายยอดเจดีย์นะครับ หรือว่ายอดเจดีย์โดนตัดนะครับ แล้วก็เศียรพระโดนตัดนะครับ แทบจะทุกองค์ แทบจะทุกจุด แทบจะทุกวัดอะเท่าที่ผมสังเกตให้ทุกคนสังเกตไปด้วยกันนะ สวยงามมากนะครับ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ
นี่เนาะทุกคน เป็นแนวใด ได้เห็นความเจริญของเมืองไทยสมัยก่อน ทุกคนสัมผัสได้เลยว่าเมืองไทยสมัยก่อนก็เจริญรุ่งเรืองบ่แพ้กันเลย โอ้โห ทุกคน เบิ่งแล้วแบบขนลุกเลย แบบมันสัมผัสได้ถึงความเจริญของสมัยนั้น นี่คือเมืองไทย เสน่ห์ของเมืองไทยทุกคน ซึ่งเฮาบ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อน เห็นในเมืองไทย สำหรับสถานที่นี้เนาะ สาววอนก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะทุกคน แต่เห็นบ่าวชาตรีรีวิวแล้ว โอ้โห กว้างใหญ่ สวยงาม อลังการ Amazing Thailand ทุกคน สุดยอด นี่แหละเนาะ ว้าวไทยแลนด์เนาะ สำหรับคลิปนี้ สาววอนก็จะขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อ สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยากซัพพอร์ตสาววอน อยากให้กำลังใจสาววอน ก็อย่ากดข้ามโฆษณา เจอกันคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบาย